เริ่มโดยการชั่งน้ำหนักวัตถุตรวจค้นทั้งสี่ชิ้นต้องเท่ากันแต่มีสารทำระเบิด ซี โฟร์ จริงๆเพียงแค่ชิ้นเดียวครับแต่ละชิ้นพันด้วยพลาสติกสองชั้นใส่ลงในกล่องอย่างมิดชิดอีกสองครั้งหลังผ่านเครื่องสแกนแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ทีมซ่อนสิบคนเป็นผู้นำไปซ่อนและก็ให้ออกจากพื้นที่ทันที จากนั้นก็ให้ทีมค้นหาที่ประกอบด้วยทหารจากสามเหล่าทัพคือทหารบกทหารเรือและก็ทหารอากาศจำนวนยี่สิบคนทำการค้นหารวมยี่สิบครั้งและบริเวณที่ทดสอบก็ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าใกล้รัศมีสองร้อยเมตรเพื่อป้องกันเสียงรบกวนและก็ยังตัดสัญญาณสื่อสารทุกชนิดครับผลตรวจสอบณขณะนี้ก็จะมีการส่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเองโดยไม่เปิดเผยในวันนี้ด้านพลเอก sondhi บุญยรัตน์กรินอดีตผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้ลงนามจัดซื้อเครื่อง GT200
ความเก่งอะไรพวกนี้เราก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเรา
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เปิดเผยนะครับว่าจัดซื้อตามคำเสนอของเจ้าหน้าที่ด้านตรวจวัตถุระเบิดซึ่งเห็นทหารอากาศใช้แล้วได้ผลพร้อมยืนยันนะครับว่าจัดซื้อโปร่งใส
การซื้อจัดหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในกองทัพบกเนี่ย มันมี มันมีขั้นมีตอนมีการพิจารณาอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็กว่าจะได้ของมาแต่ละชิ้นเนี่ย หน่วยงานในการอนุมัตินะครับ พิจารณาในการอนุมัติเนี่ยมันมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนกองทัพบกเองก็ผ่านกันมาหลายขั้นตอนข้ามไปสู่กองบัญชาการทหารสูงสุดเข้าไปสู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับแต่ของไทยมากๆก็คือเข้าไปสู่รัฐบาล เพราะฉะนั้นการจะซื้ออะไรก็ตามเนี่ยในส่วนของกองทัพในสมัยที่ผมอยู่นี่นะครับผมคิดว่า ไม่ไม่ไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ